สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนฮักหมอลำหัวใจลูกทุ่งค่ะ และขอเก็บภาพบรรยากาศเมื่อคืนนี้นะคะ ที่ปราจีนบุรีค่ะ งานวันเกษตรผลไม้นะคะ น้องยังคงสร้างความประทับใจนะคะ ไม่ว่าเวทีไหนยังทำให้ เอฟ ซี ของน้องได้มีความสุขกันทั่วหน้าเลยนะคะ เมื่อเห็นน้องขึ้นเวทีนะคะ เห็นความน่ารักและความสดใสในสูทชุดสีชมพูค่ะ คืนนี้น่ารักสุดๆเลยนะคะ น้องไรอันได้สร้างความสุขให้ เอฟ ซี ได้ชื่นชมกันเลยนะคะ ไม่ผิดหวังกันเลยจริงๆค่ะ งานเมื่อคืนนี้นะคะ มีความสุขกันทั่วหน้าเลยนะคะ น้องยังคงความน่ารักความเก่งและความสุภาพอ่อนน้อม น้ำเสียงที่นุ่มนวลนะคะ ยิ่งสร้างความมากขึ้นทุกครั้งเลยนะคะ เมื่อได้เจอน้องทุกๆเวทีนะคะ และในวันนี้นะคะ วันที่ เจ็ด มิถุนายนค่ะ รอพบกับน้องต่อกันได้เลยค่ะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ งานฉลองเจดีย์ร้อยยอดค่ะ วัดไผ่โรงวัวค่ะ สุพรรณบุรีนะคะ ในช่วงเวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปโดยประมาณนะคะ ขอและขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ